ครับผมสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย มื้อนี้สิพามาเบิ่งสมุนไพรอีกตัวหนึงพี่น้อง สมุนไพรตัวนี้เพิ่นเอิ้นกาบหอยพี่น้องเอิ้นกาบหอยแครง บางคนก็เอิ้นกาบหอยธรรมดาพี่น้องบางคนก็ได้ บางคนก็เอิ้นกาบหอยแคงรักษาหยัง รักษาได้หลายอย่างพี่น้องสมุนไพรตัวนี้ รักษาได้หลายอย่างพี่น้องเช่น หนึ่ง เอาไปต้มกินแก้ฮ้อนในพี่น้อง สรรพคุณของเพิ่นหนึ่งรักษา โรคแก้ฮ้อนในได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อต้มกินพี่น้องท่านก็อย่ากินหลายพี่น้องกินพอประมาณนี่แหละ จากโรคแก้ฮ้อนในนี่ มันก็สิดีขึ้นอาการก็สิดีขึ้นพี่น้องมันสิบ่กระวนกระวาย มันสิบ่พวนพี่น้องเออ สองเอาไปบำรุงตับได้พี่น้อง สมุนไพรตัวนี้ บำรุงตับได้อย่างดีพี่น้อง สมุนไพรกาบหอยแครงเนี่ย สามเพิ่นจะเอาไปรักษาไตครับผมรักษาโรคไตได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงไตเฮามันไผไต ขั้นสองขั้นสามขั้นสี่กินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่เสียหายพี่น้องกินก็ได้เพราะหยังมันบ่มีผลข้างเคียงปานใดเพราะเฮาบ่ได้กินหลายเนาะพี่น้องเนาะ กินเข้าไปอาทิตย์ละขวดโคกนี่แหละครับผม แล้วเฮาก็หยุดพักพี่น้องเอ้ย เฮาก็หยุดพักจักระยะนึงแล้วเฮาก็กินอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย กินไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ จนกว่าไตของท่านสิดีขึ้น เฮาก็บ่ได้กินต่อเนื่องพี่น้อง กินเดือนละเทื่อหั่นล่ะพี่น้องฮึสองเดือนเทื่อก็ได้พี่น้อง ต้มกินพี่น้องเอ้ย มันสิไปบำรุงตับบำรุงตับเฮาแล้วก็ไปอันรักษาไตเฮาได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นกาบหอยแครงพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้พี่น้อง เพราะกินไปมันก็สิบ่มีผลข้างเคียงปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้กินหลาย ไผไตบ่ดีลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไตของท่านสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะกาบหอยแครงตัวนี้มันสิเป็นยาเย็นพี่น้อง ไปรักษาฮ้อนในเฮาได้อย่างดี ไปบำรุงตับเฮาได้อย่างดีพี่น้อง รักษาไตเฮาได้อย่างดีพร้อมพี่น้องเอ้ย ต้มกินแล้วเบิ่งพี่น้องมันสีออกต้มพอต้มแล้วมันสิออกสีออกม่วงๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอต้มแล้ว ออกสีม่วงๆจักหน่อย คันต้มหลายก็สิออกหลายสีม่วงพี่น้องเอ้ย ต้มกินไปจักระยะนึงแล้วท่านสิรู้ว่าไตของท่านสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเพราะ เฮาต้มกินไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเพราะสิ้นปีมาเพิ่นสิตรวจค่าของไตไตของท่านสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันท่านกับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาให้กำลังใจและเข้ามากดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ระฆังให้เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ ครับผม จัดการต้มเลยพี่น้อง นี่คือ ว่านกาบหอยแครงพี่น้อง กินแก้ร้อนใน รักษาตับ ไปบำรุงตับ ไปรักษาไตเฮาครับผมพี่น้อง ต้มพี่น้องเดี๋ยวมันสิออกมาสีใดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสีของมันสีเป็นแนวใดสีสวยสีงามอยู่บ่ หาเบิ่งทำเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับผมหลังจาก ต้มแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เทเลยพี่น้องบาทนี่เบิ่งหนูสีมันสิออกสีใดพี่น้อง ครับผม ออกสีม่วงพี่น้อง ออกสีม่วงอย่างดีพี่น้องเลย นี่นะครับ สีของตัวยา แก้ร้อนในได้อย่างดี
โอ้สีงาม
บำรุงตับ ไปรักษาไตพี่น้องเอ่ย ไปรักษาไตได้ดีนะพี่น้องเด้อลองเบิ่งพี่น้องเอ่ย ทดลองหลังจากต้มแล้วก็เย็นแล้วก็กินเลยพี่น้องท่านจะไปกินตอนร้อนนะ พี่น้องเอ้ยปากพองนะ กินตอนร้อนๆนะลองเบิ่งพี่น้อง ครับผม ลองดูหนึ่งแก้ว สุดยอดพี่น้อง ทดลองเบิ่ง หนึ่งแก้วเท่ากับบ่ต้องกินหลายพี่น้องเดือนละเทื่อหั่นละ เดือนละ เทื่อเทื่อนึงก็กินประมาณจักขวดโค้ก หรือสองขวดโค้กกินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแล้วเฮาก็หยุด หยุดแล้วเฮาจังเริ่มกินใหม่พี่น้องเอ้ยหยุดจักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์กินอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย